Withi Kaset พามารีวิวล้อสูงยางลมนะครับ อันนี้เป็นขนาดเมตร 38 เมตร 90 นะครับ รุ่นเริ่มต้นเรามีตั้งแต่เมตร 25 เมตร 80 หน้ายาง 8 นิ้วนะครับ ใส่กับพวก 40 แรง L40 แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาก็เมตร 3 เมตร 35 เมตร 80 ก็ L47 ขึ้นไปนะครับ หรือว่า L45 แล้วก็ขนาดนี้นะครับ สำหรับ L47 ขึ้นไปนะครับ ก็เมตร 38 เมตร 90 นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดครับ นี่ครับ ล้อหน้า ตามสเปค บอกว่าหน้ายาง 7.5 นิ้วนะครับ 7.5 นิ้ว กระทะ 39 นะครับ มาดูวัดจริงครับ นี่ครับ ถ้าวัดจากส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะครับ มาฝั่งนี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณสัก 8 นิ้วครับ นี่ 7 นิ้ว เขาคงวัดประมาณนี้นะครับผม 7 นิ้ว ก็ความสูง นี่ครับ ความสูงก็ 138 เซนนะครับ จุดนี้นะครับ มาถึงจุดนี้ ก็ประมาณ 39 นิ้วนะครับ ส่วนล้อหลังครับผม ล้อหลังตรงนี้ประมาณ 30 เซนครับ 12 นิ้ว 12.4 นิ้วนะครับ ตามสเปคเขา ความสูงเมตร 90 นะครับ นี่ครับ สเปคเขา 12 นิ้ว 12.4 กระทะ 54 นิ้วนะครับ นี่ครับผม ความสูงประมาณเมตร 90 ครับ อาจจะสูงกว่าเมตร 90 นิดนึงครับผม เวลาใส่ก็ใส่ให้ดอกยางเหมือนยางรถไถนี่ครับผม ให้ดอกลายเนี่ย ลูกศรเนี่ยไปทางนี้นะครับ ใครสนใจล้อสูงยางลมนะครับ ก็สามารถติดต่อ Withi Kaset ได้ครับผม